อาชีพเดิมของ คนในบ้านยอดก็คือปลูกข้าวโพด ตอนนั้นก็คือต้นทุนสูง แล้วก็พ่อค้าคนกลางก็กดราคา เฉพาะมะนาวก็จะมีแค่ไม่กี่ราย ไม่ได้สนใจไม่ไม่มีการตัดแต่งกิ่ง ไม่มีการใส่ปุ๋ย ดูแลรักษาอะไร จะรอช่วงมีนาเมษาคือมาเก็บขายอย่างเดียว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมา ตอนนั้นยังขาดองค์ความรู้แล้วก็ความสามัคคี กฎระเบียบอะไรก็ยังไม่มี กลุ่มก็เลยล้มไป หลังจากนั้นพอดีมีโครงการปิดทองหลังพระ แล้วก็แม่ฟ้าหลวงเข้ามาอยู่ในพื้นที่ ก็มาช่วยในเรื่องของระบบน้ำ ทำฝายชะลอน้ำทำอะไร แล้วก็ให้ไปลงความต้องการ ใครสนใจที่อยากจะปลูกไม้ พืชในดวงใจ ทางแม่ฟ้าหลวงก็จัดหาต้นพันธุ์มาให้ พอดีมีสยามแมคโครมาตั้งสาขาใหม่ที่จังหวัดน่าน ทางสำนักงานเกษตรได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสยามแมคโครบอกว่าถ้าหากมาตั้งต้องรับสินค้าผลผลิตทางการเกษตรของพื้นที่ ก็เลยมาจัดตั้งกลุ่มระดมหุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็มาตั้งกฎระเบียบเพื่อให้อยู่ในกรอบแล้วก็ให้มั่นคง
เมื่อก่อนเราทำเนี่ยขายไม่มีกลุ่มเราจะไม่มีราคา ถ้าไม่มีสวนมะนาวอาจจะส่งลูกไม่ได้จบปริญญานะครับ
ภูมิใจครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ทำให้ชีวิตชาวบ้านที่นี่ดีขึ้น แล้วก็สุขภาพเขาดีขึ้น สามารถมีเงินใช้จ่ายในครอบครัวได้ตลอด